เดินไปก็เหนื่อยเดี๋ยวไปคุ่ข้างบนดีกว่าทางมันชันสบายเจอใครได้มาเห็นเลยนะเฮ้ยเป็นไรสภา้แบบไม่เก่งหรอเดี๋ยวไปดี่อยเดี๋ยวค่าใๆเดินเลยพอมองก็จะรักดีหรือจะท้อดีต่มองว่าในใจสวยนะ จะขึ้นน้ำตาลจะขึ้นเป็นห้าร้อยตอนโลกินเลยจ้ะเดี๋ยวน้าล้นห้อยตมนเดี๋ยวก่อนเลยปงข้าวอแนะถ้าตหมดแน่นอนลง าหายใจไม่ทันแล้วโอ้ยใบเก่งกว่าสากก็อยู่นี่เ <c oughs> ยอะเยอะบนรองกว่านะคลูกห <c oughs> มูล,ลูกหมูค่ะสวยมากเลย <c oughs> น้ำน้ำตาลขึ้นห้าร้อยแล้วอ๋อผมแวะถ่ายรูปก่อน

ใรทพ่ไรมาใคะเดไวเดิไ่ได้อเอลยนไหมนมวจริงปีนี้กูเดินไม่ไหวแล้วอยู่รถสู้ๆขึ้นแค่นี้ค่ะถ่ายถ่ายให้แล้วประมนมาไหมน่ะมีรายป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอานุกุมไม่น่าเชื่อไม่มีลายหน้านี่ลายเต็มหมดแลยวถูฝังนิ้วนอยโอเคพรพี่มอนไม่เห็นมาเลยน้ำตาขึ้นน้ำตาขึ้นมอง่อยมองหน่อยมองหน้าหน่อยไปแล้วเดี๋ยว พวกคุณเจ้า,า,ยยากับญาติโยมก็ไปถ่ายูถ่ายายยทงสว,วามารวมตัวกันนะครับทางูสวยวจะได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแล้วก็เป็นที่ระทึกด้วยขอใส่ไม้ก่อนเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเหนื่ยอ,ยอยอยากแสดงความอ่อนแอออกมาเจ้าวัดน,นู่นใครนั่งอยูน่นู่นอะไหน

นู่นุดท้ายนั่งอยู่นู่นตรงนี้เนาะจะไปธาตุสีทององค์สีทองจะไปต่อแล้วนะหนูไม่รอนะพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วก่อนสวดก็ขอขมากรรมก่อนเราอาจจะได้ลงเกินในรธาตุต่างๆหรือว่าในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหนื่อยกายก็ดีวาจาก็ดีดวยใจก็ดีก็หลงไม่เท่าไหร่เราสบายใจ ไม่ไม่เป็นไมครับอาณตวติดติดตัวไปเอากล้องมาลุกจะถ่ายรูปก็อนเ่เลาาโยก็ายอใหญ่กันเนาะนี้มาองเมตรขึ้งยังไงไหมเราขึ้นกับ้นเดี๋ยวไปไหว้พระก่นไปลองปะ